ไม้ร่วมกัน วัดจะแจกอย่างนี้ทุกปีเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ นะเจ้าหน้าที่ดูแลเรื่องไฟป่า เอามาจากไหน
ส่วนจะมีความเข้มแข็งประการ
ไม่ถุงเล็ก ต้องเอาถุงหน้าห้องอยู่ข้างขวามือ แต่อันนั้นอะไรก็อยู่ในนู้น นะก็ให้เป็นขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ทุกปี นะก็ปีนี้ก็แจกไป3 รอบเจ้าหน้าที่ บวงสรวงเทพเทวา นะเพราะว่าเดี๋ยวตรวจธรรมจักร
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นะขณะนี้เจ้าภาพในการสวดธรรมจักรยังขาดอยู่อีก5 ท่าน
นี่นะครับอาจารย์โต้ง อาจารย์โต้งเป็นใคร เล่าให้ฟังนิดครับผม
ผมเป็นครูสอนเทควันโดครับเป็นกีฬาต่อสู้
นะผู้ใหญ่สมภารหกจอนผู้ช่วยสาว
ครับ
ณัฐกรยิมนะครับ
น้อย
แล้วก็เป็นครูสอนยิงปืน
ผู้ช่วย
ครับผม
นะครับ สอน
คุณ
ยิงปืนสั้นทั่วไปแล้วก็ระบบ IPSC ครับ
ไม่รู้จัก จินดา
ครับผม อาจารย์โต้งครับ
พร
อาจารย์ต้องได้ยินคลิปหรือต้องดูแค่ว่า
ปีชง
พระเนี่ย
คนเก่งใช่ไหม
ทดลองด้วยการยิง ไม่เข้าไม่เข้า
เรียกแต่ชื่อเล่นไม่เคยเรียกชื่อจริง
ตอนแรกเชื่อไหม ว่า
แต่ก็ยังขาดอีก5 ซองโลก้าสำเร็จ
ยิงไม่ออกยิงเหรียญไม่ทะลุ อาจารย์เชื่อไหมครับ
ไม่เชื่อครับเพราะว่า
นะโยมท่านใดที่อยู่ตรงนี้แล้วจะช่วยกัน
ผมอยู่สายปืนมานานพอๆกับกีฬา
ครับผม
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะ
ต่อสู้เทควันโดที่ทำอยู่นะครับ
ครับ
เพราะว่าพรรคพวกเนี่ย
สูตรไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้เอาปลาจุ่มมาเรียบร้อยแล้ว
ลองมากี่ครั้งเนี่ย ทะลุหมดครับ
ครับ
นะ
แม้แต่สแตนเลสยังทะลุเลยนะครับ
ก็ให้รักษาความสะอาด
เป้าปืนเนี่ยเขาต้องทำ
นี่อันนี้โรงทานนะไม่ใช่โรงใหญ่
ความหนา อย่างน้อย 5 มิลมันถึงจะไม่ทะลุครับ
ถ้าท่านจะห่อมาเอาถุงที่ผม
ครับผม
แต่นี่เรามาเจอพระเหรียญทองแดงเหรียญอัลปาก้าเนื้อเงิน
ไม่ทานนะใช้ฟองเป๊ป
เดี๋ยวก่อน
แค่มิลกว่า
ซี่ที่อยู่ในถัง
เป้าปืนเนี่ย
ท่านหยิบทานได้เลย
ๆครับ
เขาต้องมีความหนา
ใช่ครับไม่งั้นกระสุนมันจะทะลุครับเหล็กครับ
เรียกเจ๊อ้วนเจ๊อ้วนเอาไว้
ครับผม
ครับ
5 มิล
ครับ5 มิลครับไม่ทะลุครับอย่างน้อยครับ
อย่างน้อย 5 มิล แต่เหรียญ
แต่เหรียญน่าจะ มิลนิดๆครับ
ครับผม
ตีว่ามิลนิดๆ
มี ไปตอนแรกอาจารย์โต้งเนี่ยไม่เชื่อเลยทำไมถึงอยากรู้อยากดูหรืออยากรู้ว่ายิงออกไม่ออกยิงเข้าไม่เข้ายังไง
วันนี้ก็มีการแจกข้าว มาหน่วยราชการ 10 หน่วย
จริงๆถามว่าเรา
แล้วก็คณะกรรมการของเราได้
ก็เป็นครูปืนคนหนึ่งครับ
ครับผม
มีการนะโดย
<clears throat> เรา
ปืนจะยิงไม่ออกยิงไม่ทะลุเนี่ยเกิดจากเหตุผลอะไรบ้าง
แล้วก็ คุณเรศ
ยิงไม่ออกก่อน
ก็
มีการทำทุนการศึกษาให้เด็ก
อาจจะทำเข็มตัดเข็มแต่งเข็ม
คน
ครับ
ทุนละ 200 บาท
ลดน้ำหนักไก
ครับผม
นะครับ
อันนั้นยิงไม่ออก
ให้นกสับแล้วก็สับ
เดี๋ยวเราจะมอบเด็กก็ลงชื่อ
ไม่แรงสับไม่ถึงแก๊ป
ไว้แล้วที่ผู้ใหญ่บ้าน
ครับผม
ครับมันก็ปืนก็อาจจะไม่แตก
ก็ขอ
ครับ
นะครับ
ประชาสัมพันธ์
แต่ว่าแตก
นะ ให้ทราบ
ทะลุเนี่ยผมว่าทะลุแน่นอนไม่มีอะไรที่ไม่ทะลุนะไม่มีอะไรทัดทานมันความเร็ววิ่งพันกว่า
ครับ
ฟุตต่อวินาทีผมว่ายังไงก็ทะลุหมดครับ
ครับ แล้วได้โอกาสมาลองหรือมาเห็นกับตายังไง
ยังขาดอยู่อีก5 ซอง
จริงๆเมื่อวาน
จะหาทางนี้
เจอพระอาจารย์ ของเราเนี่ย
พระอาจารย์เสีย
พระอาจารย์เสีย
ครับผม
อ๋อ
ขอเอ่ยนาม
นี่โมทนา
ครับผม
นั่งปลุกเสกเดี่ยว
คุณลุงสอง เลย
นะครับ
เดี๋ยว
ในอุโบสถ
ในอุโบสถ ในกุฏิท่านครับ
ในที่กุฏิเลย
กุฏิรับรองแต่ว่า ก็เป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งเมื่อวานพอดีลองไปสองรุ่นนะครับอีกรุ่นหนึ่งปลุกเสกอยู่แต่อาจารย์เซฟปลุกเสกเดียวไปแล้วแต่ว่าเหรียญแรกที่ลองเนี่ย
เท่าแก่หมด
คือรุ่นนี้ครับ
ดูรูปที่ผู้ใหญ่เลย
ครับ เป็นเหรียญอะไร
ได้เดี๋ยวเอาแถวนี้แหละดูแล้ว
เหรียญที่ออกที่วัด
ครับผม
เก่าวัง
ไปไกล
ครับ
ตะเคียนทองแต่ว่า เป็นหลวงพ่อสุพจน์นะเอาออกในนามวัดนี้
แล้วก็
ครับผม
วัดเก่าวังตะเคียนทองนะครับ
สมจักร
ครับผม
ครูบาอาจารย์ฉันข้าวก่อนนะ
เป็นรุ่น พยัคฆ์มหาเวท
ครับผม
ครับนี่ไม่ได้โปรโมทครับ นะไม่ได้โปรโมท
เดี๋ยวเราจะโชว์รูปที่ทดลองว่าโดนยิงไว้หน้าปกเฉยๆ
ครับ
ครับ
พอดีถ้าเราไม่เป็นครูปืนน่ะเราก็ไม่เชื่อแต่แรกก็เอาปืนของพี่ที่เขาลองประจำที่นี่เป็น
ครับ
ปืน9 มม.หัวทองแดง
เขาแต่งปืนมาไหม
นะครับ ผมขอลองเองครับขอลองเอง
ไม่จากการตรวจสอบสภาพปืนแล้วเนี่ย
ไม่ครับ ปืนใช้งานปกติครับ
เขาไม่ได้แต่งนะ ครับผม
รถทัวร์ที่ดู
แล้วเราก็ยิงไป
มอเตอร์ไซค์นะเอาไป
ครับ
ผลปรากฏว่าเหรียญรุ่นนี้
หลบทางนู้นเลยตรงนี้จะไม่ได้จอดมอเตอร์ไซค์
ยังไงก่อนยิงทะลุแน่
จะให้โล่ง
ทะลุแน่ครับ
ครับ
นะ
ผลปรากฏว่า
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
จะให้โล่ง
จ่อยิงใกล้ๆดียังไง
จ่อยิงใกล้ๆแล้ว
ผู้ใหญ่บอ
ครับ
ครับห่างประมาณไม่ถึงหนึ่งคืบครับ
กว่าล็อกเหรอจอด
ยังไงก็โดน
ยังไงก็โดนครับ 100% ครับแล้วเราคูปืนยังไงก็ไม่พลาด
ครับผม
เหลือสี่
ระยะนี้
ครับ
ซองที่สังวาน
ผลปรากฏออกมา
ผมชอบทำเลย
คือเอาเหรียญรองไว้บนหมอนเพื่อเวลาที่โดนยิงเราจะได้หาง่ายๆไม่ต้องไปขุดดินไปอะไรครับ
ครับ ครับผม คิด
ผลปรากฏว่า
ว่าเข้าลงจมดินแน่ <laughs> ครับ
โอ้โหยังไงจมดินแน่ทะลุหมอนแน่ครับ
ครับ
ผลปรากฏว่า เหรียญเนี่ย แค่ดุ้งครับถ้าเป็นศัพท์ปืนเรียกว่าแค่ดุ้งคือมีรอยนูน
มอเตอร์ไซค์นะครับที่ในที่จอดอยู่ตรงนั้น
วัดรอยนูนเหมือนกับถูกค้อนทุบ ไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ค้อนทุบครับเหมือนเหล็กวางเหมือนเราเอาเหล็กวางบนสังกะสีแล้วเอาค้อนตีเหล็กแล้วมันจะดุ้งอยู่ข้างหลัง
ครับ ครับผม
คือนูนออกมา
ครับผม
ครับ
ร่องรอยไม่มี หรือนิดหน่อย
ร่องรอยเป็นแค่การยุบตัวครับ
ครับเป็นการยุบตัวครับ
การยุบตัวของเหรียญครับ
ครับ
ซึ่ง ไม่มีทางเป็นไปได้ครับ ผมให้
เดี๋ยว
100% ครับ
ให้หนากว่านี้ก็ทะลุ
ทะลุครับ3 มิลก็ทะลุมาแล้วครับ
ครับผม
ผู้ใหญ่ของเขียวนะครับ
ยังไงก็ทะลุแล้วหัวทองแดงครับ
พอลองปูเนี่ยพี่มีความมั่นใจไง อาจารย์มีความมั่นใจยังไงเกี่ยวกับ
โอนกันไปแล้ว
พระอาเหรียญเนี่ย
เหรียญ ผมก็มั่นใจในบารมีของครูบาอาจารย์ว่า
ครับ
สามารถ คุ้มภัยแคล้วคลาด นะครับ ปลอดภัยแน่ผมก็แล้วแต่บุญกรรมแต่ผมว่าใส่เหรียญรุ่นนี้ยังไงก็ ผมว่ายิงไม่เข้าอ่ะนะครับเดี๋ยวจะส่งภาพเหรียญที่ลองเมื่อวานให้พี่ไตรเทพ
เอ้ยพี่โชว์ได้ โชว์ได้ โชว์ได้เดี๋ยวเรามาโชว์เลย เพื่อให้คนเพื่อความสบายใจนะครับเดี๋ยว
ได้ครับงั้นเดี๋ยวขออนุญาตหยิบครับ
ก็ขอใช้เสียงนี้ประชาสัมพันธ์นะครับ
เดี๋ยวไปยักหยิบโทรศัพท์หน่อยครับเหรียญ
เหลือเวลาอีกไม่นานจะสวดธรรมจักรเปิดงานก่อน
ลองแล้ว ต้องโชว์ได้นะครับ
นะครับขณะนี้เจ้าภาพใส่ซองพระและเจ้าภาพ
นี่
แต่ว่า
เครื่องไทยธรรม นะครับก็มีอยู่6ท่านแล้วขาดอีก4ท่าน
นี่นะครับความแ
นี่ครับ
และโยมท่านใดที่มาเป็นเจ้าภาพแล้วเอามาใส่
รงของเหรียญ ครับผม
นี่ครับ
ซองด้วย
ครับผม
ข้างหลัง
แล้วก็มาถวายด้วย
แค่ นิดเดียวครับ
ครับผม
นี่357นะครับ
ครับผม นี่นะครับลองขนาดนี้ลูกปืนยังไว้อยู่
ลูกปืนอยู่บางเหรียญยังมีอยู่ครับแต่ว่าพระยังอยู่ในพิธีอยู่เดี๋ยวเสร็จพิธีเดี๋ยวค่อย
เอามาโชว์กันอีกที
เอามาโชว์พี่เทพอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ครับ
อาจารย์ครับการลองเหรียญลักษณะนี้อาจารย์นั่งนิดนึงครับ แต่ก่อนมันเป็นแค่เรื่องเล่าอาจารย์เชื่อไหมแรกๆ
ไม่เชื่อครับ ผมคิดว่าคือเรารู้อยู่แล้วครับว่าปืนเนี่ยมันสามารถทำให้ยิงไม่ออกทำให้สับเบาสับแรงได้เลยเรารู้อยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วถ้าพี่เขาลอง ผมก็คิดว่าพี่เขาทำผมถึงขอเอาปืนผมลองเองได้ไหม ผลปรากฏว่า เหมือนกันครับปืนเองก็เหมือนกันครับ ไม่
คิดว่าเขาปืนเขาทำมาแน่
เขาทำมาแน่แต่ทำมาแน่ในที่นี้คือต้องยิงไม่ออก
ครับ
แต่นี่คือยิงออกการทำงานของปืนมันเป็นปกติ แต่ว่าเหรียญไม่ทะลุครับ
ครับผม นี่นะครับเป็นความอัศจรรย์เป็นปาฏิหาริย์อย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนเล่นพระสายพุทธคุณ
ครับก็มีเหรียญอื่นที่ลองทะลุแต่ไม่บอกว่าของใคร
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ไฟป่าอุทยาน
คือเหรียญที่ลองทะลุละครับเราไม่บอกครับเดี๋ยวเสียชื่อ
นะอุทยสถาน
ข้าวเดี๋ยวเสียชื่อครับ
เดี๋ยวครับผม
ครับผม
กรรมการ
อาจารย์ถ้าเลือกสองเหรียญที่ลองแล้วทะลุกับไม่ทะลุเลือกเหรียญไหน
จัดการเรียบร้อยหมดครับ เดี๋ยวตอนเก็บอย่างเดียวถ้า
เหรียญไม่ทะลุ
จะช่วยกันเก็บก็ได้ตอน
นี่นะครับอาจารย์โต้งครับทุกวันนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับสะสมพระอะไรบ้าง
ยา ขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่ไฟป่าและอารมณ์เจ้าหน้าที่
ก็สะสมสายวัดวัง
ข้าราชการพนักงานทุกคน
วัดว่า
สะสมวัดเก่าวังตะเคียนทองอาจารย์เสีย
นะครับ ทานก๋วยเตี๋ยว
ครับผม
แล้วก็
กัน
หลวงพ่อสุพจน์แล้วก็หลวงพ่อศูนย์แล้วก็พวกพระเก่าต่างๆครับ
ขอสัพพโทอีกอันหนึ่งกรรมการเจ้าขาใครก็ได้
ครับผม สะสมไปเพื่ออะไรครับทุกวันนี้
ขอสัพพโทอัน
ก็ ชอบด้วยครับด้วยความชอบส่วนตัวเราเป็นผู้ชายนะแล้วก็อยู่กับปืนตลอดเงี้ยเราก็อยากหาเหรียญอะไรที่เรามั่นใจได้เพราะว่าผมเนี่ยเคยสอนยิงปืนแล้วกระสุน
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง เอาถุงเปียกๆใหม่ๆก่อน
มันริโคเช่ข้ามเบอร์มาโดนหัว
สร้างบารมีมหาบารมี
เฮ้ย
แต่ว่าไม่มีอะไรครับตอนแรกก็ตกใจคิดว่า
พามนี่
อะไรตกใส่
หัวลูกปืนครับ
จัดมาสวยเลยวันนี้
อ่ะ
มันกระเด็นมาจากสนามข้างๆครับ
ครับ
คิดว่ายังไงก็แตกแน่นอน 100% ครับ
และต้องขอขอบคุณพราหมณ์ด้วยช่วง
ครับ
พอมือออกลูกศิษย์ยังตกใจเลย
ที่เอาโทรทัศน์มาให้ พราหมณ์หน่อย
ไม่มีอะไรเลยครับ
นครสวรรค์
ถ้าไปดูในเฟซผมจะเจอไปไล่ในเฟซณัฐกร
เดี๋ยวนี้เราบวงสรวงพระเดชพระคุณ
เฟซอาจารย์ชื่อเฟซอะไรอาจารย์โต้ง
ณัฐกรรัตนโชติกรกุลหรือว่าอาจารย์โต้งลำนครครับมีครับ
นะหลวงพ่อกลวยสุวโร วัดขันแดง
มี
เก่าๆที่ผมลงไว้ครับมีครับ
เดี๋ยวเราจะขอเข้ามาท่าน
ครับผม อาจารย์ครับปาฏิหาริย์เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นอาจารย์อธิบายในให้คน
นะขอเข้ามาท่านทำพิธีพลิกชะตาเป็นอย่างของท่าน
ยังไงก็ไม่เชื่อ
นะ
ส่วน
ครับ
ให้เกิดโชคเกิดลาภ
คนที่เชื่อก็เชื่ออยู่แล้วถ้าคนไม่เชื่อเนี่ยอาจารย์
ใช่ครับ
เกิดมงคลเป็นอย่างยิ่งแก่ผู้ที่มาเข้า
อธิบายยังไงให้เข้าใจนิดนึง
ของอย่างนี้ถ้าไม่โดนกับตัวเอง
ร่วม บารมีหลวงพ่อกลวยเราทราบไปแล้วบารมีครูแล
มัน ก็ไม่น่าเชื่อครับ
ครับ
แม้แต่ผมเล่นพระมานาน
นะบารมีครูแลก็
เราสอดแสวงหาสายเดี่ยวแต่แคล้วคลาดเราก็ไม่เชื่อ ทั้งที่เราแคล้วคลาดมาเราถึงเอาพระอันนั้นมาห้อย
ครับ
อันนี้คือเราผ่านมาด้วยตัวเองสัมผัสได้ตัวเองอันนี้เชื่อ 100% ครับ
นะบารมีครูแล
ยังไงผมว่า
บารมีหลวงพ่อกลวยของเรา
เอาอยู่ครับ
นี่นะครับตอนนี้อาจารย์ต้องสอนอยู่ที่ไหนบ้างครับ
บารมี นะ มีรูปหล่อนะครับรูปหล่อ
ก็สอน เทควันโดอยู่ที่
เดี๋ยวเสร็จแล้วผมขอนะ
เพชรเกษม77นะครับแล้วก็เป็นโค้ชอยู่ที่ม.อัสสัมชัญแล้วก็สอนในโรงเรียนอนุบาลนะครับ แล้วก็สอนยิงปืนที่สนามภูมิไพลินครับเป็นหลักครับแล้วก็เป็นโค้ชและนักกีฬาไปแข่งยิงปืนใน PSC
ของเราทีมเรา ก็ขอบคุณเครื่องไฟน้องบอย
อะไรพวกนี้ครับเพราะว่าลูกศิษย์ก็
นะ วันชัยซาวที่มาช่วย
ติดทีมชาติไอ PSC ไปก็
โยมกินข้าวยัง
เรียบร้อยแข่งไปก็เรียบร้อยไปแล้วครับ
โยมไปทานข้าวก่อนนะเดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวมี
ปีนี้ก็จะมีชิงแชมป์โลกลูกซองที่เมืองไทยครับ
ครับผมอาจารย์ครับกีฬายิงปืนเนี่ยต้องใช้สมาธิขนาดไหนครับ
จากไปในนั้นเลยลูกอธิษฐาน็
ก ใช้สมาธิแล้วก็ไหวพริบพอสมควรครับเพราะว่ามันไม่ใช่ยิงแค่นัดเดียวแล้วหยุดมันยิงแล้วเปลี่ยนเป้าไปเรื่อยๆครับ
นะ 99บาท นะ ลงทานใช่
มันมีการเคลื่อนที่พร้อมยิงนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
เดี๋ยว รอเช็คพระก่อน
มันก็เรื่องสติสมาธิหรือว่าการฝึกฝนเนี่ยมันให้เกิดความชำนาญมันก็สำคัญครับ
แป๊บเดียว
ครับข้อคิดดีๆนะครับจากอาจารย์โต้งนะครับครูสอนยิงปืน
ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ขอบคุณแม่ครัวขอบคุณคณะกรรมการขอบคุณผู้น
นี่นะครับขอบคุณมากครับอาจารย์โต้งครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ำขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่น้อยที่โหน่ที่มาก